นี่นะครับ เรากำลังทำการ test หัวฉีดนะครับ ของรถ Chevrolet Cruze นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสูบที่1นะครับอันนี้สูบที่1นะครับสูบที่2นะครับ ดูครับสูบที่1นะครับ ฉีดน้ำมันเยอะมากนะครับ หัวฉีดค้างนะครับ นะครับ โอเคครับผม นะครับ ตอนนี้หัวฉีด Chevrolet Cruze นะครับ ตอนนี้เราจะทำการ reverse flushing นะครับ หัวฉีดของ Chevrolet Cruze นะครับ เพื่อดูการทำงานนะครับ ว่าการทำงานของหัวฉีด จะเป็นยังไงนะครับในขั้นตอนของการ reverse flushing นะครับเรามาดูกันนะครับ เห็นข้อแตกต่างหรือยังครับ นี่หัวฉีด หัวที่1หัวที่2นะครับ หัวที่1มีการอาการนะครับ ค้างตลอดเวลานะครับ หัวฉีดเดนน้ำมันทิ้งตลอดเวลาเลยแต่นี่ หัวฉีดหยุดแล้วก็ปล่อยตามจังหวะของเครื่องนะครับ นะครับนี่คือสาเหตุนะครับ ของหัวฉีด นะครับที่มีปัญหานะครับทำให้รถเดินสั่นและสะดุดนะครับผม นะแล้วบางครั้งก็ดับไปเลยนะครับโอเคครับผม หลังจากที่เราทำการเทสนะครับเราเจอ ว่าหัวฉีดมีอาการเข็มค้างนะครับ มีอาการฉีดค้างนะครับ เข็มปิดไม่สนิทนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการฉีดน้ำมันโลกหัวฉีด เครื่องอัลตราโซนิกนะครับ Chevrolet Cruze นะครับ โอเคเรามาดูกันผลลัพธ์หลังจากทำการฉีดนะครับ เราจะทำการเทสอีกรอบลองดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ
เรียบร้อยครับกับรถยนต์ Chevrolet Cruze นะครับอาการสตาร์ท ดับกลางอากาศนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะครับ แรงดันปั๊มติ๊กไม่มีนะครับหรือมีก็ไม่ ได้สเปคตามต้องการนะครับ นี่นะครับเราวัดจาก เกจน้ำยาเอนะครับ ปกตินะครับปกติ บางครั้งก็สตาร์ทติดบางครั้งก็สตาร์ทไม่ติดเร่งวูบนะครับ ใน Chevrolet Cruze นะครับปกติเราวัดได้ที่ประมาณ ตัวเลข3นะครับ3บาร์ครับ แต่ในขณะที่เราทำการเปลี่ยน ปั๊มติ๊กใหม่นะครับ จนเราจะวัดได้4บาร์ตรงเลข4บาร์พอดีเป๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับถือว่าปกติสมบูรณ์นะครับ กับ Chevrolet Cruze นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาปั๊มติ๊กกันนะครับ ตรงนี้ครับก็เรียบร้อยนะครับ กับปั๊มติ๊ก Chevrolet Cruze นะครับอาการเครื่องยนต์สตาร์ทติด เป็นสั้นๆนะครับ เป็นสั้นๆเป็นเบาดับนะครับดับกลางอากาศนะครับ พร้อมกับหัวฉีดรั่วนะครับ หัวฉีดปิดไม่อยู่หัวฉีดหยดนะครับหัวฉีดพังนะครับพอเราทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมกับเราทำการวัดแรงดันของปั๊มติ๊ก ของเครื่องยนต์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ หมดปัญหาที่คาใจโอเคสวัสดีทุกท่าน ครับผม